พี่คิดว่าความพยายามของนักเขียนหลายๆคนเขาประสบความสำเร็จนะ หลายๆคนเขาก็เคยเป็นโนเนมมาก่อนอะไรเงี้ย ดูอย่างพี่บิ่มสิ เราใช้สิ่งพวกนี้แหละมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดๆไป ถ้าเขียนจริงจังอะ 7-8 ปีได้ แต่ถามว่าดังไหมอะไม่ใช่ เพราะไปในโลกนิยายมันเยอะมาก ก็เราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งในตอนแรกๆที่เราทำนะ ใช่ เราก็ทำไปเลย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนแบบว่าในเรื่องที่3มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จขนาดนั้น รู้สึกว่าพี่บิ่มอาจจะยังไม่เจอแนวตัวเองนะตอนนั้นอะมันก็เลยรู้สึกว่าก็พอได้ ก็ไม่ได้น่าเกลียด แล้วก็มาเรื่องที่4 5ประมาณนี้ไปจังหวะหวนคืนนั้นอะรู้สึกว่ามันหาทางตัวเองเจอ พี่บิ่มอะค้นพบสายตัวเอง เป็นสายต้องเขียนแบบแนวแฟนตาซีนิดๆ ตัวเอกเป็นตัวเด็กๆอะค่อยๆให้นักอ่านอะเขาโตไปกับตัวละครอะค่อยๆเห็นพัฒนาการเขาโตไปด้วยกัน รู้สึกฟิน จะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ช่วงโควิด พี่บิ่มติดโควิดด้วย ก็หยุดยาว ในช่วงยาวที่พี่บิ่มเครียด เป็นช่วงที่เราเอาความเครียดมาลงนิยายค่ะ แล้วก็ลงไปลงมีคนตามจากเรื่องเดิมมาก็มาอ่านอะไรเงี้ย พันกว่าๆใน30ตอนของเราอะไรเงี้ย แล้วมันก็เงียบไปเลยนะ เราก็รู้สึกว่าคงไม่แม้น่ะนิยายที่แบบว่านางเอกเห็นผีอ่ะ เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแล้วเราลงเพราะความชอบเรา มันต้องมีสักคน2คนที่ชอบเหมือนเราเข้ามาอ่านอะไรเงี้ย ก็ลงไปเลย30ตอน ตอนที่ติดเหรียญพี่ตั้งใจเลยนะว่าแบบติดเหรียญปุ๊บเรื่องนี้คุณต้องจบ พอมันติดเหรียญปุ๊บมันจบปุ๊บพี่รู้สึกว่าชีวิตพี่ complete แล้ว เหมือนการติดเหรียญนะไม่ได้ให้แค่รายได้ของเรานะ มันเป็นแรงผลักดันของเราที่ฉันทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้นะ เขามีคนสนับสนุนคุณอยู่นะ คุณทิ้งมันไม่ได้ คุณจะทำมันแบบไม่ใส่ใจไม่ได้ คุณต้องทำมันลงไป จริงๆพูดถึงรายได้ตรงเนี้ยอยากจะถาม Dek-D มากเลยอะตอนมันขึ้น10,000อันนั้นอะพี่บิ่มตกใจไปรอบนึงแล้ว มารอบล่าสุดเนี่ยขึ้นเป็นแสนอะพี่บิ่มเคยคิดในใจว่าต้องทักไปหา Dek-D ไหมว่า Dek-D คะมันไม่ควรจะถึงขนาดนี้หรือเปล่าคะคุณให้เงินฉันผิดหรือเปล่ากลัว Dek-D ตอบมาว่าอ๋อใช่ค่ะแล้วรู้สึกจะแบบฝันฉันสลายหรือเปล่าฉันไม่กล้าทักไปฉันกลัวมากเลยอะ ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นเป็นยังไงนะ แต่สำหรับพี่อ่ะ พี่รู้สึกว่าเราเริ่มจากความชอบก่อน ชอบอ่านมาก่อน อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองคิดอ่ะให้คนอื่นได้ฟังบ้าง อันนี้คือจุดเริ่มต้นแรกๆเลย จากที่เคยเป็นนักอ่านมาก่อน ตามนิยายมาเยอะแยะมากมาย มีทั้งโดนเท ไม่จบ นักเขียนเปลี่ยนใจ ปิดหนีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลย แต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะแบบส่งต่อเลย เฮ้ยไม่ว่างานคุณโดนอะไรอ่ะมันมีนักอ่านคนนึงตามคุณอยู่ คุณไม่ต้องสนใจคนที่ทิ้งคุณไปก็ได้ แต่สนใจคนที่ตามคุณอยู่ พี่คิดว่าความพยายามของนักเขียนหลายๆคนเขาประสบความสำเร็จนะ หลายๆคนเขาก็เคยเป็นโนเนมมาก่อนอะไรเงี้ย ดูอย่างพี่บิ่มสิ แต่เราใช้สิ่งพวกนี้แหละมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดๆไป อะไรที่มันควรจะทำก็ต้องทำสม่ำเสมอ ใส่ใจนักอ่าน ลงปมแก้ปมให้ได้ หาตอนจบให้มัน อย่าทิ้งมัน แล้วก็ดูคนที่เขาเก่งๆกว่าเราเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยเราได้เยอะมากเลย รายได้มันก็จะตามทีหลังมาเอง